เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nurmee Woeha
ดิฉันนางสาวฟาติมา มามะค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่มที่ห้านะคะ กลุ่มที่ห้ามีชื่อว่าตัวอย่างการมีจิตอาสาของเยาวชนค่ะ จิตสาธารณะเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของเยาวชนในการอยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีคุณภาพค่ะ ตัวอย่างการแสดงออกของจิตสาธารณะในกลุ่มของเยาวชนเนี่ยมีหลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เช่น เก็บขยะในโรงเรียนหรือพื้นที่สาธารณะ ช่วยงานในช่วงเทศกาลต่างๆ รวมถึงการดูแลและเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
แล้วก็เยาวชนบางคนก็มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนร่วมชั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสอนการบ้าน แบ่งปันอุปกรณ์การเรียน หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจเพื่อนเวลาที่เพื่อนมีปัญหา อีกทั้งยังยังช่วย
อาลีฟ
ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ เช่น ทาสีโรงเรียน ปลูกต้นไม้ เป็นต้นค่ะ โครงการจิตอาสาพระราชทาน หรือว่าเราทำดีด้วยใจก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เปิดโอกาสให้เยาวชนค่ะ
อยู่ นั่น
ตัวอย่างข่าวนะคะ เยาวชนจิตอาสาช่วยกันเก็บขยะหลังงานสงกรานต์ที่ขอนแก่นค่ะ หลังสิ้นสุดงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ย โดยตั้งใจจะลดภาระแก่เจ้าหน้าที่รัฐบาล และรักษาความสะอาดพื้นที่ของสาธารณะให้กับผู้ร่วมเข้างานค่ะ